สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปของคอนเซปต์ที่บอกว่าเคยเห็นไข่แลกข้าวข้าวแลกไข่ปะผมจะเล่าเรื่องเพื่อแลกเอท Pro มันมีกล้องอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นค่าย สามหกศูนย์ นะครับไอไอ Insta เอท Pro ผมอยากได้ เอท Pro พร้อมแบต <laughs> แล้วก็พร้อมขาตั้งหรือ accessory ผมจะเล่าเพื่อแลกของ โอเคไหมครับ สิ่งที่ผมเล่าเนี่ย เพราะฉะนั้นกฎเกณฑ์ธรรมชาติมันว่าด้วยเรื่องของการแลกเปลี่ยน ถ้าเพื่อนๆใครเห็นว่าสิ่งที่เจนเล่ามันมีประโยชน์ก็ ไปจัดสรร <laughs> จัดสรรเอโปรนะครับ ไม่ใช่เรียอะไรนะ แต่ว่าแลกกันนะครับเอ่อเรื่องที่ผมจะเล่าเนี่ยครับคำหนึ่งที่ผมได้ยินอยู่หน่อยอยู่หน่อยหนึ่งก็คือว่า คือผมจะบอกอย่างนี้ว่าเอ่อในในในตลาดเนี่ยระวัง ระวังให้ดีว่าเอ่อในตลาดถ้า เป็นอาหารของ เจียนเจียนครสเนี่ย ระวังนะครับจะเป็นอาหารของเจียนนะครับ คำว่าอาหารเนี่ยเจียนก็จะสามารถเอามาใช้สอยได้โดยผ่านการเล่านิทานคืองี้ฮะมันมีภาษาหนึ่งเขาเรียกว่าภาษา quantum jump quantum jump ในหลายแขนงหลายสาขาหลายวิชา adapt apply มาจากโดยเอาวิทยาศาสตร์หรือภาษาวิทยาศาสตร์มาเป็นพื้นฐานในการเล่าถึงสิ่งที่เอ่อเอ่อมนุษย์ สื่อสารและจินตนาการหรือว่าอะไรก็ได้ โดยผ่านกระบวนการความน่าเชื่อถือเลื่อมใสศรัทธาเชื่อมั่น อันนี้เป็นเรื่องของใดๆซึ่งไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูกหรืออะไรก็ตามทีและเป็นสิ่งที่ยอมรับได้ด้วยซ้ำไปนะครับในในตลาดแต่ในขณะเดียวกันเจนจะนำเสนอว่าสิ่งที่เจนจะสนองก็คือเจนเล่าภายใต้เงื่อนไขของการแลกเปลี่ยน เอท Pro นะครับ เอท Pro มันราคาประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับมันจะให้ผมทำงานโคตรสะดวกและโคตรง่ายเลยโอเคนะฮะ นี่เล่าแลกของนะครับ มันจะเสร็จคำว่าสนาม สนามพลังใช่ไหมครับสมัยก่อนก็คือพลังจักรวาล พลังเรกิ พลังงานไสยศาสตร์พลังงานคาถา คือพลังงานประวัติศาสตร์ จนมันมาถึง พลังงานของสรรพศาสตร์ ศาสตร์ทางพืช ศาสตร์ทางอากาศ ศาสตร์ทางดิน ศาสตร์ทางน้ำ ศาสตร์ทางความร้อน ศาสตร์ทางแม่เหล็ก แม่เหล็กทั้งแม่เหล็กไฟฟ้าไฟฟ้าประดิษฐ์ไฟฟ้าสถิต ไฟฟ้า เอ่อ เอ ซี current direct current ภาษาเจียนมั่วนะอย่าลืมนะว่าเจียนมั่วอยู่นะครับ แต่ในขณะเดียวกันน่ะ โอกาสที่ มันจะสุดสุดทางหรือกลับไปสู่ความเป็นต้นกำเนิดของ ทั้งหมดที่ว่ามาเป็นไปได้หรือไม่นี้ชวนนะครับชวนนะครับแต่ว่าสำหรับอาเจียนมันเป็นอาหาร ภาษาเป็นอาหารของครส เพราะว่าครส มันอยู่ในความรู้สึก ความรู้สึกเป็นภาษา โอ้มาแรงมากเลยเว้ยจะโดนกระทืบไปวะเนี่ย ภาษาเป็นรหัส ผู้รู้บอกว่าภาษาเป็นตัวกลางที่สื่อความหมายสู่ความเข้าใจ โอเคนะเจนบอกว่าเจนบอกว่าภาษาเป็นอาหารของครส ความรู้สึกมันเป็นอาหารของครส ครสคืออะไรครส คืออักษรคอควายรอเรือสอเสือ <laughs> ซึ่งเจนไม่ใช่เจ้าของ คำว่าเจ้าของนี่เห็นไหมเจนบอกว่า dot ครส แต่ที่แน่เออวันนี้เจนมาพูดเรื่องครสมีอยู่เจ้าเดียวที่พูดเรื่องครสหลายๆเจ้าเริ่มพูดเรื่องความรู้สึกทีนี้เจนจะบอกฮะตระหนักถึงสิ่งที่ต้องตระหนักหมายความว่าสำหรับใครก็ตามที่รับได้ไม่ว่าจะเป็น กลางเก่ากลางใหม่เกิดมานานหรือเพิ่งเกิดหรือกำลังจะเกิดหรือเกิดไปแล้วกลับมาวนรอบใหม่หรืออะไรก็ตามทีจะอยู่ในช่วงของใดๆก็ตาม ภาษาที่ จะใช้กันในกลุ่มของคำว่ามนุษย์นะครับก็คือคำว่าสนามความรู้สึกครับ สนามความรู้สึกครับ เดี๋ยวจะไปขยายต่อเพราะว่าจะเล่าแลกของ <laughs> ในคลิปถัดไปเอาละครับมาดูกันว่าอีเจ้าสนามความรู้สึกเนี่ยครับทำไมมันจึงเป็นสนามความรู้สึกสนามความรู้สึกตัวนี้มันเป็นมันเป็นชุดภาษาที่ทำให้ภาษาของทุกๆภาษาครับ ใช้ในลักษณะกลุ่มก้อนหรือกลุ่มแกนอันเดียวกันได้เพราะว่าถ้าเอาแต่ละศัพท์ภาษา เอาแต่ละศัพท์ภาษาหรือศาสตร์ภาษาของแต่ละภาษาครับ ถ้าหมายความว่าถ้ายังเข้าไม่ถึงในแต่ละศัพท์ภาษาหรือแต่ละศัพท์ภาษา ยังตีไม่แตก ตีจดไม่แตกยังตีไข่แดงไม่แตก ยังตี อ่างไม่แตกยังตีหม้อไม่แตก ยังทุบหม้อข้าวเองไม่เป็น ยังไม่ลำบากอ่ะ เหมือนกับโยดาที่ไปบอกอนาคินหรือสกายวอล์กเกอร์ไม่รู้อ่ะตอนสุดท้ายของภาคอ่ะ โยดาแม่งเดินมาบอกเลยว่าเฮ้ยไอ้ห่างไปนั่งเฝ้าในถ้ำไอ้ไอ้ไอนาคินหรือสกายวอล์กเกอร์อ่ะมันไปนั่งเฝ้าถ้ำ มันไปนั่งเฝ้าตำรามันไปนั่งที่ที่อาจารย์เคยอยู่อ่ะโยดาเคยอยู่อ่ะ แล้วมันก็เข้าใจว่า ไอ้ที่มันพ่ายแพ้ พ่ายแพ้มาเสียใจมาเศร้าใจมาครับไม่รู้ว่ามันไปนั่งเฝ้าอยู่ที่ แหล่งกำเนิดของอาจารย์ แต่ประเด็นคืออาจารย์ไม่อยู่แล้วโยดาไปแล้วนึกออกไหมครับ จนสุดท้ายอ่ะมันมีศิษย์รุ่นถัดไปอ่ะ ไปตามหาแล้วก็อยากจะให้ฝึกวิชาแต่ว่ามันก็มันก็ไม่เข้ากันอ่ะไอตัวศิษย์ที่มันไปขอความรู้มันก็ไม่ได้อะไรไอส่วนผมไม่รู้ด้วยว่าคนนี้มันชื่ออนาคินหรือสกายวอล์กเกอร์หรือว่ามันคนเดียวกันแต่ว่าสุดท้ายหมายความว่าเพราะตัวมันเองก็ติดกับดักตัวมันเองเหมือนกันก็ถึงได้บอกไงครับว่าเวลาเราอ่ะเราเราใช้ Data ชุดภายนอก เราใช้ตัวช่วยภายนอก ไม่พึ่งพาตัวเองอ่ะ อย่างเจ้าชายเจ้าชายหรือมีบุรุษบุรุษมหาบุรุษสักคนหนึ่งซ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 ึ่งมีมีอะไรมีภายนอกเป็นปัจจัย หมดปัจจัยภายนอกก็เหลือปัจจัยภายในพอเหลือปัจจัยภายในก็เหลือปัจจัยข้างเคียง พอเหลือปัจจัยข้างเคียงหลุดจากข้างเคียง ก็อยู่คนเดียวแล้วทีนี้ เนี่ยครับ อีอนาคินน่ะสมมติว่ามันคืออีอนาคิน อีอนาคินก็เหมือนกันแม่งตัดตัวเองออกจากระบบปัจจัยภายในเออปัจจัยภายนอกและปัจจัยข้างเคียงมันไม่ยอมรับสิ่งใด แต่มันเหลือตัวสุดท้ายครับคือปัจจัยภายในก็คือปัจจัยของ Data ที่มันสะสมอยู่ในกระบาลสเปียนหรือบันทึกหรือในสะพานภาษา ก็คือมันไม่สามารถเอาบันทึกออกจากตัวมันได้ครับมันจะล้วงยังไงเอามือยังไงเพราะว่าตัวของบันทึกมันสื่อสารโดยผ่านระบบไฟฟ้าสถิต ตัวไฟฟ้าสถิตถ้าพูดถึงอ่ะมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับสรรพสิ่ง เพราะมันแปลงสัญญาณมาจากความว่าง อีความว่างเนี่ยแหละคือไฟฟ้าสถิต อีความว่างเนี่ยแหละคืออวกาศ ไฟฟ้าสถิตน่ะคืออากาศเอา ซึ่งมันสื่อสารอยู่กับอวกาศอีตัวไฟฟ้าสถิตเนี่ยไม่รู้ภาษาใคร ช่าง <laughs> โคตระพระบิดาพระมารดามันไม่ใช่ภาษาเจียน ภาษาเจียนมีแต่ภาษาครสโอเคปะจะได้ไม่ต้องมาหาเรื่องครสจะไปหาเรื่องกันก็ไปถามถูกผิดดีชั่วรู้ต่ำดำขาวก็ไปถามกันไป แต่เจเล่าให้ฟังว่าภาษา ที่จะใช้แล้วก็สื่อสารได้กับทุกๆภาษาหรือสรรพศาสตร์หรือสรรพสรรพภาษา สนามควอนตัมจัมป์ สนาม A สนาม B สนาม C สนามพลังพลังจักรวาลพลังงานโยเรพลังงานเรกิ พลังงานจิตพลังงานจักรอะไรก็ตามที่อยู่แต่ล้วนแล้วแต่ มนุษย์ต่างดาวยันสามสิบเอ็ดภพภูมิในโลกในตัวนอกตัวเราภาษาวิทยาศาสตร์ มันก็จะมาจบอยู่ที่สนามพลังหรือพลังงานของความรู้สึกนั่นเองครับ โอ้โหมันก็ไปขยายความทำไมมันไม่ลงขมวดไปที่พลังงานบริสุทธิ์ไปดูคลิปถัดไปครับ <laughs> ก็บอกว่าเล่าแลกของไงของตัวถัดไปที่ผมอยากได้ผมอยากจะแลกไอ้ตัวนี้ฮะที่มันตบไอ้ที่มันตั้งไว้แล้วกันยุงกัดอ่ะผมอยากได้สักสี่ตัว <laughs> นี่เล่าแลกของนะโอเคปะ เพราะว่าที่บ้านนี้มันยุงเยอะเหลือเกินเวลาเล่าแล้วมันขัดขัดขวางการเล่าชิบหายเลยยุงแม่งกัดชิบหายเลยโอเคนะอย่าลืมว่าไข่แลกข้าวข้าวแลกไข่เสื้อแลกผ้านะอย่าลืมนะว่าแลกเปลี่ยนกันนะเว้ยเล่าให้ฟังแล้วอ่ะโอเคไปต่อครับ ทีนี้กำลังนี้มันแบบว่าพอสนามความรู้สึกนะครับสนามพลังงานสนามความรู้สึกพลังงานความรู้สึกอะไรก็ตามความรู้สึกความรู้สึกความรู้สึก ประเด็นคืออีความรู้สึก มันคือภาษาซะนี่ โอกาสที่จะจับภาษาแยกออกจากความรู้สึก ถ้าแยกจากภาษานะก็คือรู้สึกถึงความรู้สึก รู้สึกถึงความรู้สึก เนี่ยครับจับแยกให้แล้ว ก็เป็นภาษาอยู่ดี เห็นไหมพอเป็นภาษาอยู่ดีถามว่าโอกาสที่คุณจะใช้ความรู้สึกตอนนี้เจนให้ขมวดไว้คร่าวๆ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเท่ากับความนึกความคิดบวกด้วยบันทึกนะครับอีกความรู้สึกที่มนุษย์ใช้กันทั่วไป อย่าลืมนะเล่านิทานเนี่ยใจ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 ขาดนะเว้ยฟังแล้วอย่าใจขาดเพราะนี่มันเป็นนิทาน อย่ามาลีลาอย่ามากระหลองโป้งอย่ามาหาเรื่องกันนะเว้ย ป้องกันตัวเองไว้เสร็จสับแล้วนี่เล่านิทานในวงเล็บแบบเช็คกี่ป่าและขายฟรี เออแต่เล่าแลกเล่าแลกของ เนี่ยที่เล่าแลกของนะเว้ยไม่ได้พูดเล่นจริงๆเจียนจะเอามาใช้ประโยชน์ให้เกิด ประโยชน์ทั้งต่อตัวเองแล้วก็คนรอบข้างแล้วถ้ามันจะเป็นประโยชน์ของคนอื่นได้ก็ก็เป็นประโยชน์ไป สนามความรู้สึกมันรู้สึกได้อย่างไรต่างหาก how know how มันยังไง ดัดจริตใช้เลยไปดูชักชักชักไปดูรายการชักมาโคตรชอบเลยรายการชักอยากจะขายคอรสอให้กับชัก แล้วร่วมลงทุนให้มันเป็นอันนี้นะธุรกิจสังคมอ่ะแล้วเพื่อประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมอ่ะ ธุรกิจสังคมเพื่อประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมเพราะว่ามันเป็นเทรนด์ใหม่ของ โลกปัจจุบันที่กำลังเข้าสู่การแคร์สังคมกับ ประโยชน์กับสิ่งแวดล้อมสองอย่างเนี่ย สนามความรู้สึกนะครับมันรู้สึกได้ยังไงก็คือรู้สึกถึงความรู้สึกทีนี้ประเด็นคือว่าแล้วแล้วแล้วจะขมวดไงมันจะต้อง ขมวดเอา เอาอะไรครับเอาสรรพศาสตร์นะครับให้มันสามารถให้มันสามารถนะครับ เป็นเนื้อหนึ่งเดียวกันหรือจับแยกได้ด้วยต่างหากผมก็ต้องยกแขนงใหญ่ๆที่เขาคือทำไมเขาใดๆก็ต้องไปอ้างวิทยาศาสตร์เพราะวิทยาศาสตร์เป็นสิ่งที่ยอมรับจะจับจ้องได้ในยุคปัจจุบันไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนเป็นยุคนามธรรมสมัยนี้เป็นยุคของรูปธรรมจับต้องได้มีผลลัพธ์ซึ่งหมายว่าคำตอบสุดท้ายคือยังช่วยปลดล็อกมนุษย์ได้หรือเปล่า เห็นไหมครับ ทีนี้คำว่าปลดล็อกอะไรคือมาตรฐานของการปลดล็อกเศรษฐกิจสังคมการเมืองการปกครองนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปประเด็นของประเด็นก็คือว่าแต่ทั้งหมด มันอยู่ภายใต้ เจ็บปวดมึนงงเบลอชาครับ เออง่ายๆมันอยู่ภายใต้เงื่อนไขของคำว่าไม่อมตะหรืออมตะ ชัดเจนนะครับแค่นี้มันก็จะรู้แล้วว่าอะไรก็ตามมันจะปลดล็อกได้หรือไม่อะไรมันเป็นตัวปลดล็อกหรือล็อก ล็อกให้มันปลดปลดไปเรื่อยๆ หรือล็อกไปเรื่อยๆ โอเคนะครับเดี๋ยวนี่งงเองปลดล็อกกับล็อกปลดล็อกมันปลดเอง เจียนก็จะมองว่าล็อกมันจะปลดเองซะมากกว่า เพราะระบบที่ใหญ่กว่าที่มนุษย์ล็อกกันไว้อะครับ มัน มันไม่นำมนุษย์ไปสู่ความหลุด ออกจากการล็อกด้วยด้วยด้วยระบบของตนเองมันล็อกตัวมันเองมันกินตัวมันเองงูกินหาง เห็นนะโหกว่าจะอธิบายจุดนี้ออกมาจากวังวนของวงกตของตัวเองได้ในโหโคตรเลย เพราะฉะนั้น การรู้สึกครับมันไม่มีมันไม่มีใครมีคนสัตว์สิ่งของมาเล่าเรื่องการว่าเฮ้ยมันคือเรื่องเดียวกันมันคือสิ่งเดียวกันหมายความว่าวิทยาศาสตร์กับธรรมชาติมันคือเรื่องเดียวกัน สรรพศาสตร์คือเรื่องเดียวกันพูดจังแหละพูดให้พูดพูดเป็นคว้างเป็นแควพูดพูดเนี่ยเหมือนที่เจ๊พูดเนี่ย เป็นเรื่องเดียวกันมาจากจุดเดียวกันแต่ทำไมมันไม่เคยร่วมรวมกันแปลกไหมทั้งๆที่บอกว่าเฮ้ยเป็นสิ่งเดียวกันเป็นเรื่องเดียวกันอะไรเดียวกันบอกได้เลยครับ ตัวบอกมันไม่ใช่บุคคลครับ บุคคลใดบุคคลหนึ่ง มันคือทั้งหมดครับทั้งระนาบครับ มันแค่เอ่อเอ่อเอ่อให้ยอดพีระมิดกับฐานพีระมิดมันประกบกันพอประกบกันมันก็เหลือเส้นระนาบเดียวกัน พอเส้นระนาบเดียวกันตรงนี้ครับมันถึงกันถ้าเป็นตัวอย่างก็คืออินเทอร์เน็ตเนี่ยครับมันถึงกันหมดละ ในขณะเดียวกันที่วิทยาศาสตร์เจริญก้าวหน้านะครับมนุษย์ก็เป็นสิ่งแทนค่า ของธรรมชาติและหรือสรรพศาสตร์ทั้งหมด เมื่อแทนค่าได้ถึงตรงเป๊ะเสร็จปุ๊บถามว่าอะไรขยับความมีกับความไม่มีเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันเป็นเนื้อหนึ่งเดียวกันคือเป็นสิ่งเดียวกัน พอมันเป็นสิ่งเดียวกันหมายความว่าอะไรครับ จุดที่หลอมรวมร่วมกันนะครับ เออหลอมรวมร่วมกันคือทั้งหมดครับ มันขยับทั้งแผ่นเพลทที่ผมเรียกว่าเป็น double auto พอเป็น double auto เสร็จปุ๊บ มันห้านาทีแล้ว <laughs> มันยังไม่จบเรื่องอ่ะไปคลิปถัดไปเอาละครับมาดูกันว่าอีเจ้าสนามความรู้สึกเนี่ยครับทำไมมันจึงเป็นสนามความรู้สึกสนามความรู้สึกตัวนี้มันเป็นมันเป็นชุดภาษาที่ทำให้ภาษาของทุกๆภาษาครับ ใช้ในลักษณะกลุ่มก้อนหรือกลุ่มแกนอันเดียวกันได้เพราะว่าถ้าเอาแต่ละศัพท์ภาษา เอาแต่ละศัพท์ภาษาหรือศาสตร์ภาษาของแต่ละภาษาครับ ถ้าหมายความว่าถ้ายังเข้าไม่ถึงในแต่ละศัพท์ภาษาหรือแต่ละศัพท์ภาษา ยังตีไม่แตก ตีจดไม่แตกยังตีไข่แดงไม่แตก ยังตี อ่างไม่แตกยังตีหม้อไม่แตก ยังทุบหม้อข้าวตัวเองไม่เป็น ยังไม่ลำบากอ่ะ เหมือนกับโยดาที่ไปบอกอนาคินหรือสกายวอล์กเกอร์ไม่รู้อ่ะตอนสุดท้ายของภาคอ่ะ โยดาแม่งเดินมาบอกเลยว่าเฮ้ยไอ้ห่ามไปนั่งเฝ้าในถ้ำไอ้ไอ้ไอนาคินหรือสกายวอล์กเกอร์อ่ะมันไปนั่งเฝ้าถ้ำ มันไปนั่งเฝ้าตำรามันไปนั่งที่ที่อาจารย์เคยอยู่อ่ะโยดาเคยอยู่อ่ะ แล้วมันก็เข้าใจว่า ไอ้ที่มันพ่ายแพ้ พ่ายแพ้มาเสียใจมาเศร้าใจมาครับไม่รู้ว่ามันไปนั่งเฝ้าอยู่ที่ แหล่งกำเนิดของอาจารย์ แต่ประเด็นคืออาจารย์ไม่อยู่แล้วโยดาไปแล้วนึกออกไหมครับ จนสุดท้ายอ่ะมันมีศิษย์รุ่นถัดไปอ่ะ ไปตามหาแล้วก็อยากจะให้ฝึกวิชาแต่ว่ามันก็มันก็ไม่เข้ากันอ่ะไอตัวศิษย์ที่มันไปขอความรู้มันก็ไม่ได้อะไรไอส่วนผมไม่รู้ด้วยว่าคนนี้มันชื่ออนาคินหรือสกายวอล์กเกอร์หรือว่ามันคนเดียวกันแต่ว่าสุดท้ายหมายความว่าเพราะตัวมันเองก็ติดกับดักตัวมันเองเหมือนกันก็ถึงได้บอกไงครับว่าเวลาเราอ่ะเราเราใช้ Data ชุดภายนอก เราใช้ตัวช่วยภายนอก ไม่พึ่งพาตัวเองอ่ะ อย่างเจ้าชายเจ้าชายหรือมีบุรุษบุรุษมหาบุรุษสักคนหนึ่งซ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 ึ่งมีมีอะไรมีภายนอกเป็นปัจจัย หมดหมดปัจจัยภายนอกก็เหลือปัจจัยภายในพอเหลือปัจจัยภายในก็เหลือปัจจัยข้างเคียง พอเหลือปัจจัยข้างเคียงหลุดจากข้างเคียง ก็อยู่คนเดียวแล้วทีนี้ เนี่ยครับ อีอนาคินอ่ะสมมติว่ามันคืออีอนาคิน อีอนาคินก็เหมือนกันแม่งตัดตัวเองออกจากระบบปัจจัยภายในเออปัจจัยภายนอกและปัจจัยข้างเคียงมันไม่ยอมรับสิ่งใด แต่มันเหลือตัวสุดท้ายครับคือปัจจัยภายในก็คือปัจจัยของ Data ที่มันสะสมอยู่ในกระบาลสเปียนหรือบันทึกหรือในสะพานภาษา ก็คือมันไม่สามารถเอาบันทึกออกจากตัวมันได้ครับมันจะล้วงยังไงเอามือยังไงเพราะว่าตัวของบันทึกมันสื่อสารโดยผ่านระบบไฟฟ้าสถิต ตัวไฟฟ้าสถิตถ้าพูดถึงอ่ะมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับสรรพสิ่ง เพราะมันแปลงสัญญาณมาจากความว่าง อีความว่างเนี่ยแหละคือไฟฟ้าสถิต อีความว่างเนี่ยแหละคืออวกาศ ไฟฟ้าสถิตน่ะคืออากาศเอา ซึ่งมันสื่อสารอยู่กับอวกาศอีตัวไฟฟ้าสถิตเนี่ยไม่รู้ภาษาใคร ช่าง <laughs> โคตระพระบิดาพระมารดามันไม่ใช่ภาษาเจียน ภาษาเจียนมีแต่ภาษาครสโอเคปะจะได้ไม่ต้องมาหาเรื่องครสจะไปหาเรื่องกันก็ไปถามถูกผิดดีชั่วรู้ต่ำดำขาวก็ไปถามกันไป แต่จะเล่าให้ฟังว่าภาษา ที่จะใช้แล้วก็สื่อสารได้กับทุกๆภาษาหรือสรรพศาสตร์หรือสรรพสรรพภาษา สนามควอนตัมจัมป์ สนาม A สนาม B สนาม C สนามพลังพลังจักรวาลพลังงานโยเรพลังงานเรกิ พลังงานจิตพลังงานจักรอะไรก็ตามที่อยู่แต่ล้วนแล้วแต่ มนุษย์ต่างดาวยันสามสิบเอ็ดภพภูมิในโลกในตัวนอกตัวเราภาษาวิทยาศาสตร์ มันก็จะมาจบอยู่ที่สนามพลังหรือพลังงานของความรู้สึกนั่นเองครับ โอ้โหมันก็ไปขยายความทำไมมันไม่ลงขมวดไปที่พลังงานบริสุทธิ์ไปดูคลิปถัดไปครับ <laughs> ก็บอกว่าเหล้าแลกของไงเสร็จปุ๊บ เหล้าแลกของนะนี่ยังไงก็เหล้าแลกของเพราะว่าไม่มีทางเลือกอื่นแล้วไม่ต้องเอาตัวกลางมาแลกแล้วคำว่าตัวกลางคือ fiat เราไปเอาสู่ยุคดึกดำบรรพ์เลยว่าเนี่ยที่เจียนเล่ามาเนี่ยมันมีคุณค่าหรือมันมีราคามันอยู่ในเชิงของไร้สาระหรือมันมีสาระหรืออะไรที่มันสำคัญไหมถ้าผู้รับสื่อสารตอนนี้อยู่เห็นว่ามันมีคุณค่าก็ แลกของมาเดี๋ยวเจียนจะเล่าให้ฟังอีกเจียนจะได้เล่าอย่างเดียวแล้วคุณก็ไปหาทำหาอะไรเอาหรือฟังแล้วเนี่ย เอ่อมันไปกระตุกไปกระตุ้นให้เกิด vibration เกิดการเห็นภาพเกิดการเห็นดีเอ่อ des เอ่อ display show ในหน้าต่างด้านหน้าหรือด้านหลังหรือทั้งตัวเนี่ยครับหรือการหล่อหลอมหรือหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันสารพางกายมันจะบอกเองครับ confirm อ่ะผลลัพธ์มันจะเกิดขึ้นเองถ้ามันไม่มีอะไรยังนิ่งเฉยทื่อดื้อด้าน ถอยหลังแล้วมันโดนจุยชอบกับไม่ชอบ เกลียดไม่เกลียดเนี่ยคันหูเลยนะเล่าเองคันเองเลยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น สนามพลังหรือว่าความรู้สึกคือเป็นภาษา quantum jump ก็ภาษาใช้ได้กับคนที่พูด คนที่ฟังตามต้องไปเรียนรู้ไปสื่อสารไปศึกษา แต่เจ๊บอกว่าความเป็นออร์แกนิกที่มันร่วมรวมกันอยู่เนี่ยครับมันจะมีตัวกลางในการที่จะสื่อได้ทุกภาษา ผมก็ต้องบอกว่าความรู้สึกครับภาษาความรู้สึกครับ ภาษาความนึกคิดมันก็ยังเป็นน้องความรู้สึก เพราะผู้รู้บอกว่าความรู้สึกก่อนเกิดความนึกคิดผมมาต่อเป็นบอกเป็นบันทึก เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะถูกกวนจากบันทึกและก็ถูกกวนจากความนึกคิด พัวพันพ่วงพันแล้วก็มโนอะไรกันอะไรนะเข้าข้างอ่ะ ก็คือเป็นตัวเองอ่ะ บันทึกของตัวเองตามองศา เจนก็เป็น ไม่พ้นหรอกครับที่พูดเนี่ยเป็นมาหมดแล้วแล้วก็ยังเป็นอยู่แล้วก็จะเป็นต่อไป แต่จะมีแค่ภาษาเดียวที่มันจะฟังได้ทุกภาษาก็คือภาษาของความรู้สึก ภาษาความรู้สึกมันเป็นแก่นแกนของทุกๆภาษา มันไปทั้งฟิสิกส์ชีวะเคมีมันไปทุก สรรพศาสตร์ แล้วมันรู้ได้ผ่านตัวเราคือมัน test หรือมันเช็คมัน firm ได้ผ่านตัวเรา มันเป็น vibration เป็นได้ทั้งเสียงเสียงเออผมไม่อยากใช้คำว่าเสียงดีกว่าเป็นการสั่นสะเทือนครับ พอสั่นสะเทือนแล้วไป display show ที่บันทึกเกิดเป็นภาพเกิดเป็น simulate เกิดเป็นไข้เกิดเป็นร้อนหนาว เอ่อเกิดเป็น vibration ที่จะส่งผลสะท้อนตาม based on ของแต่ละคน based on ของ display show ที่มีความละเอียดในระดับความหยาบก็สเปรย์ได้ด้านหน้า T-zone ในตาหลับตามีทั้งได้หลับตาและก็ลืมตานะครับ อยู่ที่ว่าจะตีความถ้าตีความก็เสร็จโจรก็คือบันทึกกับความนึกคิดแต่ถ้าไม่เสร็จโจรคือมันรู้เลย มันมีแล้วนะครับ มันไม่ใช่ไม่มีนะถึงเล่าให้ฟังอ่ะหรือมันไปที่ท้ายทอยเป็น กระพริบเป็นวิดีโอเป็นภาพนิ่งเลยครับเป็นรู้ไปเลย เพราะฉะนั้น การรู้ภาษาของสนามความรู้สึกหรือการรู้สนามความรู้สึก มันจึง มันจึง แหมเดี๋ยวพูดเล่าเป็นเปิดความต่างเหนือต่างต่ำระดับเอาเป็นว่ามันมันมีมันมีความเป็น รู้ภาษาแล้วกัน ภาษาความรู้สึกเนี่ยมันจะทำให้รู้ภาษาทุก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 ภาษา เหมือนพ่อโอบกอดลูกแม่โอบกอดมันเป็นภาษากายใช่ไหมครับ ภาษาปาวานโลมาภาษาคลื่น ภาษา ของพืชสัตว์นู่นนี่นั่นมันก็มีภาษาโอเคนะครับนี่ ขยายแนวราบแล้วไปดูคลิปถัดไปคลิปนี้จบสุดท้ายก็คือ รู้สึกถึงความรู้สึกโดยผ่านกระบวนการของภาษา ความรู้สึกเริ่มต้นที่อุณหภูมิในร่างกายครับ พอผ่านแจวฮ้อนหรืออุณหภูมิในร่างกายไปได้มันก็เข้าสู่ภาษาภายในก็คือ ไร้ภาษา อ่าพอมันเป็นไร้ภาษาเบซอนมันเริ่มต้นทุกคนมีอุณหภูมิในร่างกายมี thermodynamic มีเมตาบอไลต์นู่นนี่นั่น ไอผมจะไม่แตกประเด็นในแนวราบเรื่องลดการกินการอยู่การเป็น ตัวเองเนี่ยครับ มันชี้วัดได้โดยการที่เป็นตัวเบาลอย ตัวมันเบาลอยหรือความโน้มถ่วงของเอ่อเอ่อการดูดเข้าหาศูนย์กลางกับการเอ่อกดจากขอบรัศมีทำการเข้ามาเนี่ยครับ เออพูดอะไรวะมัน get ไหมวะเนี่ย เออ ผมเนี่ย get ไหมที่ผมเล่าเนี่ยผมต้องเพี้ยนเพี้ยนโลโมกาวแป๊กไม่ขายเราจะไปลบไปฟังคลิปถัดไปดีกว่าเพราะเล่าแรกของ พอรู้เสร็จปุ๊บรู้แล้วว่าอุณหภูมิเป็นจุดเริ่มต้นคุณก็ไปโชคอัพหรือ pump up เอาผ่านธาตุอิสระ หรือธาตุตัวนี้นะฮะ นี่ ธาตุอิสระก็คือธาตุความรู้สึกครับ จะรู้เรื่องธาตุความรู้สึกก็ต้องบริโภคอากาศ พอบริโภคอากาศเสร็จปุ๊บก็แตกหรือฉีกอากาศให้ขาดออกอวกาศมันจะหลุดออกมา มันก็จะเป็นไร้ความรู้สึกตรงนี้มันจะมาเป็นบ้าเป็นลัทธิไอ้นี่เขาว่านะครับเจียนเนี่ยเล่าเรื่องความรู้สึกเล่าเรื่องมนุษย์ที่เป็นนิทาน ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นมินเมมากต่อการที่รับรู้ข่าวสารเรื่องนี้เอาเป็นว่ายกประโยชน์ให้กับสังคมมวลรวมต่างชาติต่างภาษาดีกว่าอย่าเพิ่งใช้ตัวเราเพียงหนึ่งเดียวครับมาสรุปสิ่งที่เจียนนำเสนอมันน้อยไป มันจะต้องยกให้เป็นสาธารณะก่อนแล้วเราค่อยมาโฟกัสตัวเองหรือแม้แต่ว่าเราสามารถสื่อสารภาษาในตัวเราได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ดูซิว่ามันเทียบเคียงหรือมันย้อนแย้งสิ่งที่เจียนเล่า ก็ ลองใช้ดู รู้มากกว่ารู้น้อยกว่า รู้ออกไหมครับรู้มากกว่าได้ประโยชน์มากกว่ารู้น้อยกว่าได้ประโยชน์น้อยกว่า รู้หลายๆทั้งน้อยและมากก็ได้กำไร เป็นโบนัส ถ้าได้ทั้งหมดยิ่งดีเลยเออไม่ได้ไม่เสียก็เอามาแลกของกับเจียนเพราะฉะนั้นการกระตุ้นตัวเราให้เกิดความรู้สึกก็คือการกระตุ้นสนามพลังงานความรู้สึกให้เกิดการป้องกันความรู้สึกที่ไม่ดี โดยผ่านระบบประสาทในการป้องกันการรักษาที่ดีที่สุดคือการป้องกันนะครับไม่ใช่การเยียวยาหรือการยืดหยุ่นการเยียวยาการยืดหยุ่นการสับซิไดมันเสียหายไปแล้วเพราะฉะนั้นการป้องกันความรู้สึกก็คือผ่านระบบประสาทในเรื่องของภายนอกเข้าสู่ภายในแต่การกระตุ้นสนามพลังงานหาเหวอะไรก็ตามคือภาษาเอาเป็นว่าพลังงานความรู้สึกเนี่ยครับ พลังงานความรู้สึกมันโคตรตรงเลยนะครับ พอเป็นพลังงานความรู้สึกเข้าไปเสร็จปึ้งทันแล้วครับ รักษามันด้วยการกระตุ้นครับ กระตุ้นกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้กระตุ้นเข้าไปให้เกิดแจ่วฮ้อนครสอนให้เกิดอุณหภูมิในร่างกายให้เกิดการเป็นยาชื้น ให้เกิดกระบวนการทางที่ที่สุดคือทางในแนวราบ trail มาราธอน trail ดีกว่า คลานเด็กวิ่งนะครับเอ่อเอ่อเด็กคลาน สีขาเนี่ยนะครับกระตุ้นกระตุ้นให้เกิดกระบวนการของเมตาบอไล ให้เกิดความเบาตัวลอยให้เกิดการหาย ออกอย่างมีนัยสำคัญเขาเรียกว่าหายหายหายอากาศเข้าไปแล้วเหนื่อยยากหายเหนื่อยเร็ว เนี่ยครับการสร้างสนามความรู้สึกของเรา พอการสร้างความสนามความรู้สึกก็ไปรู้เรื่องของการของกินก็คือต้องไปฟังเรื่องของกินในคลิปหน้าที่เจนจะเล่าซึ่งไม่ใช่คลิปนี้โอเคไหมครับวันนี้อันนี้ตอบคำถามเรื่องของ quantum jump นั่นเองอันนี้แชร์กับ quantum jump เดี๋ยวกลุ่ม quantum jump มาฟังแล้วก็จะเคืองหรือนู่นหรือนี่ไประวังสนามพลังของ quantum jump เสื่อม ถ้าเคืองอ้าวเคืองอ่ะมันเพราะว่า quantum jump มันต้องอาศัย vibration ที่มันมีเสถียรภาพที่หมายความว่ามันเป็นคลื่นสูง เห็นไหม ต้องเข้าคลื่นสูง higher self ต้องเข้าไปได้ไอ้นี่ไม่ต้องเข้า higher self ไอ้นี่ไม่ต้องรักษาระดับของ สนามควอนตัมหรือว่าสนามของ คลื่นสูงคลื่นต่ำเพราะไอ้นี่มันเป็นแกนคลื่น แกนแกนแกนของของของสรรพคลื่น ถ้าไปพูดความคลื่นความถี่ นึกออกไหมครับมันไม่ต้องมีสูงต่ำเพราะสูงต่ำทุกอย่างมันมีแกนไอ้นี่เราเล่าเรื่องแกน คือเล่าเรื่องออร์แกนิก ธรรมชาติมันมีสูงต่ำดำขาวยาวสั้นไม่งั้นมันจะเรียนรู้จาก ความเป็น ธรรมชาติได้อย่างไรมันหนีธรรมชาติไม่ได้แล้วมันก็ต้องผ่านธรรมชาติแล้วมันก็ เข้าสู่ความเป็นปรับตัวกับธรรมชาติไอ้เรื่องเข้าใจผมว่ามันเป็น vibration ไปเลยแล้วก็ display show ไป ก็หวังว่าจะเข้าใจยากหรือเข้าใจน้อยก็แล้วแต่มันคือนิทานแลกของโอเคไหมครับฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากไว้ให้เราไม่ต้องไปดีพันทางตรงและทางอ้อมโลกไปดีจะได้ในช่องไม่มาริคตธรรมชาติของเราจะดูแลตัวคนเอง อะไรกันถึงว่าลืม นิทานธรรมชาติหรือจะเชื่อกินเปล่าและขายฟรี แล้วเจอกันครับ